สองสาม
สวัสดีครับวันนี้ผมชื่อโนพีวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft ใน Mini Games
โอ้ย เอาไปไป หนึ่งหนึ่งสองสาม สวัสดีครับทุกคนผมชื่อโนพีและวันนี้ผมก็ได้มาเล่น Minecraft Mini Game TNT Run กับพี่โบ๊ทสตีฟแฟมิลี่วิสาดเฟิร์สและ WopLastNighTV นะครับป่ะเล่นกันเลย
มากูเปิดบ้าง3 2 1จุ๊บ สวัสดีครับวันนี้อยู่เกมเอาไป
เสนอหน้าดิ
สวัสดีครับวันนี้ เอาไป สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Minecraft นะครับใน Mini Games นะครับแต่วันนี้เราจะมาเล่น Mini Games TNT Run นะครับอยู่กับพี่เฟิร์สนะครับอยู่กับพี่วอฟนะครับอยู่กับโนพีหรือไอปี้นะครับ
ไอ้ปี้
วันนี้ครับเราจะเล่น TNT Run กันไป่ะเริ่มกันเลย
ตี ป้า
ไป
บอกไปแล้วตัวยังยืนกันอยู่
ไปต้องตัดเอาพี่ตัดเอา โอเคอันล็อบบี้แรกกดเลยพี่ เฮ้ยล็อบบี้สองนี่เหรอพี่เนี่ยห้องบีเนี่ยบีเนี่ย
อันแรกนะ มาแรกไปสอง
ห้องบีใช่ไหม
ไป
มาแล้ว
ไปแล้ว
เจอแล้วโบละ
แวบ
โอเค
แบบ
เอามา
ตาเอ๋ เล่นไงวะ
เอาละครับนี่นะครับ TNT Run โห
TNT Run นะครับไม่รู้เล่นยัง ไง
เล่นไงวะ
สนาม เขาให้ดูสนามนี่คือวิ่งอย่าให้ตกนะครับ เกมนี้คือวิ่งอย่าให้ตกอยู่ชั้นสุดท้ายแค่นั้นเอง
อ๋อ โอเค
อ๋อเหรอ ไงเอ่ย
ชั้นสุดท้ายเหรอ
พยายาม ใช่ตกไปปุ๊บแล้วจะเจอฉันรักเธอ
เออ
โอ้ยตกหลุมรัก
เออ
ตกหลุมรักทำไว้พี่ได้ไหมช่วยมาบอกฉัน
เบื่อจริงๆเลยพวกคนมีความรักเนี่ย เบื่อมากเลย
พี่ได้ไหมช่วยมาบอกฉัน
เบื่อคนมีแฟนด้วย
พี่ อย่าทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวหรือไง บอกตรงตรงผีนะผี
อะไรผีนะ
อยากจะถีบลงคลองเหลือเกิน ร้องอะไรวันนี้
บัวเริ่มมีความรักกับกูแล้ว
โอเค
<laughs>
แล้วนี่เราต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม
รอพี่รอไปรอคน
รอเวลารอเวลา
ไฮเพลเยอร์16อยู่
ใช่โบทเราสองคนต้องใช้เวลาด้วยกัน
รอบ
<laughs> ว่าแล้ว
<laughs> โอ้
พี่
ย
ทำไมคนสร้าง skin ให้พี่ทำไมต้องเป็นตัว
อะไร
N วะ No อ๋อตัว No ใช่
เอ็นไงใช่
นะครับ skin พีนะครับคุณพีก็ส่งมาเรื่อยๆนะครับ skin ของพีนะครับ
มันเป็นชุดหมีสีฟ้าป่ะเนี่ยแบบ
ชุดอาเบะไงพี่
อาเบะชัดๆเลยเนี่ย
มันคือเป็นอาเบะไว้ตอนเล่นไหมครับไอ้นี่ไงไหมครับมอดบิดยังไงแล้วพีมันชอบเป็นเกย์ไงคนก็เลยวาดไอ้ตัวนี้มาให้มัน
ยี่มัน อ๋อ
กระโปรง <laughs> เหมือนแต่งกระโปรงเลย
โคตรเกรียนอะ
เป็นอาเบะตัว N
แม่งอาเบะ
เราจะเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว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 
ห้าสี่
โอเค
3 2 1
สาม
สองหนึ่ง
อาจ
ปูน
ปึ้น
จะตายก่อน
วิ่งวิ่งเรื่อยๆนะครับอย่าหยุดวิ่งนะครับทุกคนต้องวิ่งเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพื้นมันจะทะลุ
เป็น third person แล้วกัน จะหยุดวิ่งอ่ะ
แล้วมันไม่ระเบิดวะ
แล้ววิ่งเป็นอ่าว
ไม่วิ่งพี่มันจะนี่อีก4 วิอ่ะ มันจะทำให้เราตกหลุมรักไปเรื่อยๆ
ชีวิต
ระวังตกหลุมรัก
ตกหลุมรัก ใครจะตายคนแรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันยิงกันเนี่ยด้วยเหรอ
ยิงกันได้ด้วยเปิดตัดไม่รอแล้ว
อ๋อมีอย่างนี้ต้องเล่น third person เออ
ตกไอ้เหี้ย
โอ้โหอ่ะอย่า
อาเบะ อาเบะยากาอาเบะไป
ปึ๊บ
วิ่งละ
ไม่
โอ้โห
วิ่งละ
ยุ่งกับใคร
โอ้โห
วิ่งละ
ก็ได้
โอ้โห
แม่งคนละทีรันเนี่ย
แวบ
โอ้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 
เฮ้ย <laughs> ตกเลย
ดูใครดูพีอ่ะดูพีเด้อ
โอ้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 จะตกอู้อู้
อู้อู้
ยืนนิ่งๆแล้วตกเลยนะเนี่ย
อู้พี่พี่
ผาคอผาคอผาคอ
พี่ พี่
ผาคอผาคอ
พี่ยิงพี่ยิงใส่เขาพี่
อุ้ยล่วง
พี่ยิงใส่
ฮะ
ตายห่
เขาพี่
ไหนใคร
า
ผาคอ
เหลือใครบ้างวะ
เลยพี่คนเดียวยิงใส่คนอื่นดิ
อะไร ผาคอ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 
ไอพี่ยิงใส่คนอื่นเขาดิพี่
ล่วง
พี่ไหนวะอ๋อเจอแล้ว
ผาคอผาคอ
ไอพี่ดีเดียวเลย
ผาคอ
เจอพี่แล้ว
ไอพี่ดีเดียวเลย
ผาคอ หมุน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 
หมุนหมุน
เดี๋ยววิ่งไปตายอ่ะ
พี่ยิงดูใส่พี่ยิงดูดิยิงดูดิ
มา
นี่ไงพีนี่พีดูพี
โอ้โห
ไอ้ที่อยู่ที่ทำไมอ่ะ
เอาอยู่กับที่เขายิงพื้น
โอ้โหเกือบเกือบ
เขายิงพื้นไอพี่
อ๋อเขายิงพื้นใช่ไหมนึกว่ายิงคนตะกี้เผลอยิงคนหมดเลย
ยิงพื้นทีระเบิดไง
เออโอเคโอเคเข้าใจละ
ยิงพื้น
ยิงพื้นมึงยิงที่คนทำไมล่ะ
โอ้โห
นี่ไง นี่ไง ล่วง
ไอพี่
ไอ้ที่อยู่ที่ทำไม
คนอยู่เฉย ไอพี่มึงเอามึงแล้วมึงยิงพี่
โอ้โห
ล่วงไปเถอะ
อาเบะเรารอดอยู่ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อาเบะอาเบะอาเบะไม่โด
อย่า
โอ้โ
น
ละเด็กอะ
ห
นี่ไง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 
เบะ
นี่ไง
เบะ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  เบะ เบะเบะเบะ
อาเบะอาเบะรอดครับอาเบะรอด
แม่งต้องนานแน่ๆโอ้โอ้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาแล้วเอาแล้ว
เรามาเดินติดตามโนพีกัน
ไอ้พี่แม่งเก่งว่ะ
โนเพ
พี่แม่งเก่งว่ะ
หนีอย่างเดียว
เรียงเดียว
หนีอย่างเดียวไม่ยิงเลย
ไม่ยุ่งกับใครเลย ไม่ยุ่งกับใครเลยเดี๋ยวตามมาแล้
อย่าอย่า
เอาแล้วทางตัน
วตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว แม่งตามมาแล้ว
อย่า
ไอพี่ตายเลยอยู่ในวงเนี้ยพี่ไอพี่
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่า
เอาแล้วมึงเอาแล้วมึง มาแล้วมาแล้ว
กระโดด มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีคนตามมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
มาเอ้ย
เอา
เอ้ยระวัง แพ้ภัยตัวเอง
ไม่มีใครไปทำตกตายเองอะ
ตกใจเองเนี่ยฮาวอ่ะ
ปาออกเลยออกเลยมาออกเลย กดรูปเตียงเลย
อ้าว
กดเตียงออกครับ
อะไรนะตกเตียงออก
กดเตียงออก
อ๋อกดเตียง
อ่ะกดออกแล้วนะ
อ่า
ล็อบบี้ห้าเหมือนเดิมล็อบบี้ห้าเหมือนเดิม
ไงต่อ โอเค มา
อยู่แล้วหลบปีห้าเรียบร้อยแล้ว
มาห้องไหนห้องไหนเซิร์ฟไหนห้องไหน
เอาเซิร์ฟไหน
นี่เลยนี่เลย
ยังมากันไม่หมดเลยรอก่อน
อ๋อไหนนี่อ้าว
เอาเริ่มไหนอ่ะ
ทำไมโบส
ต้อง เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
นี่เลยป้าย1 1 2 3 4 5 6 ป้ายที่ 6ป้ายที่6พี่ป้ายที่6นับ
แล้วโบอยู่ไหนเนี่ย
หกเนี่ย
ป้ายก่อน
แล้วโบอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ป้ายที่6
นี่
ไอ้นี่ไงล็อบบี้5
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
ไม่เห็นตัวนะ
ไม่เห็นตัวไม่ปล่อยมันโอเคกดเลยพี่3
มายัง
2 1กด
หมดแล้ว
เลยกดเลย
กดไปแล้ว
เห็นพี่โบ๊ทยังวะเออเห็นแล้ว
สี่ห้าหก
เฮ้ยนี่แหละ TNT Run ของแท้
นี่
นี่แหละครับ
นี่ใช่ไหม
พี่ท่านผู้ชมครับ TNT Run ของแท้นี่แหละ
อ๋อนี่เหรอ
อันเนี้ยนะ
อ๋อ
อันนี้ frame rate ตก ตกตกตกจริง
<laughs>
ไม่ตกจ้าสบายใจ
เฮ้ยเราอยู่ด้วยกันพี่เราอยู่ด้วยกันอย่าอยู่ใกล้กันดิ
นะ
อยู่ห่างกันหน่อย
ทำไมอ่ะ
เหยียบมันพอมันเหยียบพื้นมันก็ตกไงฮะ
เรารักกันต้องไปด้วยกัน
ไม่ต้องมา
ตายหมู่นั่นน่ะ
ตะกิกตะกิก
อย่าไป
แล้วไอ้ มันตีไม่ได้นี่
แล้วมันเริ่มยังไงเนี่ย
ตายหมู่
รอ
รอพี่
อ๋อ
รอคนอยู่รอคนอยู่
รอคน
โอ้อันนี้กว้างกว่าเมื่อกี้นี่ใช่ป่าวะ
บ๊ะ
ใช่
บ๊ะ
ใช่
เรานี่ไม่มียิงเลยไม่มียิงเลยวิ่งอย่างเดียวแล้วพื้นแล้วที่วิ่งปั๊บพื้นที่วิ่งเนี่ยจะหล่นไปเรื่อยที่เราวิ่งอ่ะเมื่อกี้
บ๊ะบ๊ะ
กาเวลนี่กระทรายนี่
อ๋อไม่ต้องใช้ธนูใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องวิ่งอย่างเดียวแล้วจะมาอยู่ใกล้กันทำไมมันตก
เรารักกันจุ๊บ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 
ไม่ต้องมารักกันไปไกลเลย
ไปซ้ำกัน
ไม่โอ้ย
ไปโทษโทษโทษติดมันมา
โอ้ยเชื้อไอพี
อะไรอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ติดมันมาติดมันมา
พี่วอฟอยู่คนเดียวพี่วอฟอยู่คนเดียวไปซ้ำพี่วอฟเลย
อะไรเนี่ยมาแล้วมันมากันเป็นแถว
ครับ
<laughs> มากันเป็นแถว
อะไรอ่ะไม่ย่องทำไมพี่โบ๊ท ย่องไปดมตูดพี่โบ๊ท
ไอพี่ย่องดมตูดพี่วอฟแล้วพี่ทำหน้าแบบดมในกล้องเนี่ย
มีดมดมตรงนี้ดมตรงนี้ดมตรงนี้
ดำแล้ว
กูละเชื่อ
อุ้ย sticky
เอาแล้วครับโดน
sticky นี่รัวๆเลย
ตูหลังอ่ะ
ตู้ล่าง
ร้อยหน้าหลังโดนหมดทุกทิศ
โดนแล้ว โดนประตูหลังเนี่ยหลัง
ด้านข้างด้วยอ่ะเอาไปให้หมด
เอาไม่หมดเอาให้หมดเลย
เอา
อะไร
AFK ใช่ไหมอยู่เฉยๆโดนอ้าวเอาเข้ามุมเข้ามุมโอ้เข้ามุม
เอาหมด
เข้ามุมแล้วเข้ามุมแล้ว
อุ้ยมันหนี
เอา อีกสี่คนอีกสามคน
โอ้ย โอ้ยมึงตามมากันทำไมเนี่ย
<laughs>
ตามมาดม
ไอ้ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
โอ้ยผู้หญิงอ่า
เนี่ย นั่นแหละ
ไหนว่าผู้หญิง
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
อ้าวหาย
โอ้โอ้
อ้าว
คุกกี้เจอคุกกี้ มาจะเริ่มละ
มาแล้ว
บาย
เริ่มปุ๊บเลิกอะ
บาย บายแล้วกูวิ่งแล้ว เฮล
โอ้โห
เฮลโอ้มันตาม
โอ้โห
โอ้ยตก
ระเบิดกูนี่หว่าโอ้ว้าว
โอ้ยตกไปถึงที่นั้น
เอ้ยตก โอ้โห
มันสะดุดจังเลยวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮ่าฮ่า
กระตุกมาก
โอ้ยเฟรมเลยตก
ฮ่า
บอกเลย
เฟรมเลยตก
ฮ่า
เฟรมเลยตก
ฮ่าโอ้โคตรสะดุดอะอย่างสะดุดอะโอ้
บอกแล้ว frame rate
โอ้ย
ปะปะ
ตก
ปะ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 
โอ้ยคอมแรงคอมแรงก็กระตุก
โอเคโอเค
ใครเล่นกระตุกบ้าง
กระตุกฮะกระตุก
เกือบ จะไม่กระตุก
กระตุกเลยครับทุกคน แล้วกู
โอ้ยโอ้ย
เกือบจะไม่กระตุก
จะตายกูจะตายโอ้กูจะตาย
อ๋อ
อ้าวไม่ตาย
โอ้ยล
เฮ้ย
อยู่ชั้นเหรอเนี่ยโอ้โหมึงรู้
วงอีกแล้ว มันมีหลายชั้นอยู่
มีชั้นหนึ่ง
ใช่
มีหลายชั้นมีหลายชั้น
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกไปแล้วจ้า
ไป ไปไป
กูขอดูเฉยแล้วกัน
ฮึบ
มัน
โอ้โห โอ้ยอ้าวตายโหอีเวน
เฮ้ย
เอา
โอ้มันไล่หลังมาเลยว่ะ
ตายที่
มันล่วงเพราะไอ้นั่นน่ะเพราะมันกระตุกนี่แหละ
พี่ ขนาดดูยังกระตุก
แม่งเอ๋ย
โอ้โหโอ้โห
ชื่อว่าแหลกรันแล้วกันนะครับ
เฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้โหเอา
ไอ TNT เลย
ไม่ทัน
เกมแหลกรัน
แหลกละ
แหลกลันแหลกลันโอ้ยเหี้ยล่วง นั่นไง จนได้
เรียบร้อย
หมดทุกคนได้ไหม
ตายกันเลยไล่กันเลย
ไปบอลลงเถอะไอ้เหี้ยเป็นเด็กเหลือศูนย์นะไอ้เหี้ย
เหลือศูนย์
เหลือศูนย์เลยเหรอวะ
เหลือศูนย์เลยพี่
โอ้ยก็โดดอ่ะ
อันนี้ตกเหลือ 20
ทำไมมันล่วงไงวะ
ต้องมาใช้แฟบจริงๆแล้วล่ะ
อ้าวไม่ใช้น้ำยาเหรอ
นี่ขนาด Shadow ละ Shadow Play เนี่ย
พี่จอร์เดอร์เบย์ผมยังไม่เหลือ
แม่งยังไม่เหลือเลยอะ
โอเคแล้วกับวันนี้ได้คลิปเดียว
Shadow Play
พรุ่งนี้เล่นอย่าลืมนะหาแบบ ทางยาวให้ได้จีมอสอาจจะเล่นสร้างรถกันพี่อ๊อฟมาไหมครับ
หาเจอตั้งนานแล้ว